สบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ บ่าวแดงสิพา กิน ย่างปลาหลาดปลาหลาดบ้านเฮาพี่น้อง มาเด้อ ตอนนี้รอไฟขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซิมิโซ เพิ่งมาแต่ตลาดเมื่อกี้เนี่ย ปลาหลาดเคยเห็นไหม ปลาเนี่ยไล่ๆย่าง กินแซ่บๆพี่น้องเลย นี่ปลานี่ ซื้อมา มาแต่ตลาดลาวได้พี่น้องเอ้ยอยู่กรุงเทพพี่น้อง มา กินกับบ่าวแดงเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่ามื้อนี้ นี่ เพิ่งจะย่างพี่น้องมา เอาออกจากถุงแล้วบ่ต้องอีหยังมากมายนะพี่น้องเอ้ย ช่อง YouTube บ่าวแดงนี่บ่ต้องอีหยังมากมายหรอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่ ออกออกจากถุงมีแต่อย่างอย่างเดียวพี่น้อง ต้องอีหยังมากมายดอก แซ่บคือเก่า กินกับบ่าวแดงนี่แซ่บคือเก่า
ยังไม่ใช่เกลือเนาะ
เฮ็ดจังไดก็แซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ เคยเห็นบ่ พวก ปลาแบบนี้พวก ถือว่าหายากในพี่น้อง ปลาแบบนี้หายากในอยู่ประเทศไทยนี่ มันอยู่ลาวนี่เยอะแยะ
ชีวิตยังมีเงินนะฮะ
ถือว่าหายากได้พี่น้องเอ้ย อย่าง
โอ้ยอยู่ประเทศลาวก็หายากกัน
แซ่บแซ่บโอ้ยนัว หาไม่หีบเลยบ่
กุ้ง ยี
แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายดอก
ไม่ก็ไม่แจ้งที
มีแต่ไม่ไม่หีบกินแต่ของปิ้งๆพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า กินจังไดก็แซ่บคือเก่าพี่น้องต้องอิหยังดอก กินเข้าปากแซ่บ แน่นในท้อง โอ้ยเดี๋ยวชัดเจน เดี๋ยวสิพาแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่งมาแต่ตลาด พาพี่น้อง
โอ้ยตายแล้ว
สบายดีพี่น้อง มาย่างนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งปลานี่เลยพี่น้องเอ้ยปลาตัวนี้ ลูกปลากดพี่น้องลูกปลากด อยู่ร้านเหล้าคือเก่าอาหารเหล้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาย่าง ย่างกินแซ่บๆเดี๋ยวสิไปหาเราเย็นๆพี่น้องเอ้ย ล้างข้าว แซ่บๆกับมาแดงมาเด้อ ไม่ได้ไปใช้ดอกไม่มีหยัง ไม่มีธุระหยังดอก อยู่ห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ได้ไปใช้ไปถอไปเที่ยวดอกว่าง ก็เลยเฮ็ดคลิปมานะพี่น้อง นานๆพออีกที นานๆกินอีกเทื่อนะพี่น้องเอ้ย กินหลายแสบหลาย อู้ไฟมันแห้งแท้ ฮักก็ย่างอยู่ยังไม่ทันเสร็จ เดี๋ยวรอรุ่นกินนำกันตอนกินเด้อพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ย แกะข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิกิน เนี่ยปิ้งปลา มีน้ำเก๊กฮวยพร้อมเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายอ่ะ ส่วนทางบลูทูธเอ้า แซ่บหลาย กินหัวคือเก่าพี่น้อง นี่ ปลาหลาด เอาตัวนี้ก่อน ฮะ แซ่บคือเก่า อืม อืม ข้าวเหนียวพี่น้อง คำบักไง มามา นี่ อืม ข้าวเช้าอยู่ แซ่บไหม โอเค ตลาดบ้านเราเนี่ยแซ่บหลาย อืม อืม เปิด แซ่บแซ่บแซ่บ
ไก่ตีก่อน ตกเป็นแม่
คือว่าสุดยอดพี่น้อย อืม
เขากินยังขนาด
กิน เรา
ไอ้จอม มันแห้งแก่
อืม เอาทาอยู่ หางปลาหลาดพี่น้องมา อาชีมืดนิดนึงนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากลางคืน บ่คือกลางเว้นนะสดใสดี อันนี้กลางคืน มันบ่สะดวกปานใดพี่น้องช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเลยมือกลองบ่มี
ล่มละลายมือก่อน
อืม เลยไล่อ่ะ
ไม่ได้จ้างเขาเลย
บ่มีเงินจ้างพี่น้องเอ้ย อย่าลืม
อุดหนุน
กดติดตามนะเด้ออุดหนุนบ่าวแดงแหน่พี่น้อง
ผมมีมือกองมือกองกันนี่
อืม เอาละ อันนี้ลูกปลากดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ปลากด แซ่บ ข้าวทา อืมข้าวเหนียวคำบักไงพี่น้องเอ้ย
นี่เรื่อง
อืม อืม คือว่ามันมีผักเหรอ
ผมมีเงินซื้อผักนะ
อันนี้ผักนี่ข้าวทา อืม ซีนปลาหลาด
หน่อยว่ะ
น้ำเกลือหัว กินแล้วกินข้าวแซ่บพี่น้อง
โอ้โห
ข้าวแซ่บ กินข้าวได้หลายพี่น้องเอ้ย การบอกกับมวลคือเก่า มามา ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง มีแต่แนวห่อนๆนะ เราแดงกินจังไดก็แซ่บคือเอาพี่น้องเอ้ยกิน ข้าวปลาลงท้องพี่น้อง
เติมกำลังกันเลย
ป้า หายากด้วยกรุงเทพพี่น้องเอ้ย หาซื้อยากนานๆได้กินเทื่อนึงพี่น้อง ทำยังไง ทำยังไง เนื้อเนื้อปลาหลาดพี่น้อง อืม ท้าทายเหรอ กินจะได้ก็แซ่บ อืมสุดยอดเลย อืม อร่อยพี่น้อง อืม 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 คุณนึงไม่กินเหรอ คุณนึงไม่กินข้าว กินเพื่อมาแรงเหรอ อืม ปรากฏพี่น้อง ปรากฏ ลูกปรากฏ อืม อืม แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ ซ้ำนี่แหละพี่น้องนะ กินโบราณแม่ง กินได้ทำนี่แหละ แต่ก็แค่ กินไม่ได้หลายพี่น้องเลย สำเนียงเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามบ่าวแดงหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พอกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้พอสำนี้แล้วพี่น้องต้องคุยกันมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กินเอี่ยมแล้ว แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำเด้อติดตามบ่าวแดงเลย อุดหนุนบ่าวแดงเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้แหละสวัสดีครับ